มันมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมคุณจอนคุณปาล์มที่หลังจากเกิดการกราดยิงที่สยามพารากอนมันมีการตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเจาะจงเลือกลงมือกับเหยื่อเนี่ยที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็เลย
หรือเขาเรียกว่า
อืม
อยากจะมาให้คุณผู้ชมดูว่าที่เขากำลังพูดถึงอยู่นี้มันแปลว่าอะไร
ใช่
มันคือเรื่องอะไร
มันคืออะไรแล้วเดี๋ยวเราได้เปรียบเทียบกันเองได้ว่ามันตรงไหมนะฮะ
เขาเรียกว่า ใช่ว่า femicide
Femicide นะครับ
femicide เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเพราะเนื่องจากผู้ที่ถูกยิงนะคะเป็นตัวเลขเนี่ยมันคือ6ใน7เนี่ยคือผู้หญิง
อืม
ผู้ชายคนเดียวที่โดนก็คือคุณพี่รปภ
อืม
และสถานที่ก่อเหตุแรกถ้าตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าเกิดที่ห้องน้ำที่ชั้น M ซึ่งเป็นห้องน้ำผู้หญิง
อื้อฮือ
นะคะรวมถึงมีคลิปผู้ก่อเหตุได้สบตากับพนักงานชายคนหนึ่งแต่ผู้ก่อเหตุเลือกที่จะเดินผ่านไปโดยที่ไม่ยกปืนขึ้นมายิงนี่ก็คือตามที่เป็นข่าวที่ออกมานะ
เขาก็เหมือนแบบบอกว่าพอรายละเอียดเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะมันเข้าข่ายไหม
ว่าแบบนี้ ใช่ซึ่งโดยองค์กรอนามัยโลกนะคะได้นิยามคำว่า femicide เนี่ยนะคะก็คือพฤติกรรมจงใจฆาตกรรมเพราะเป็นเพศหญิงสาเหตุอาจเกิดจากความหลายปัจจัยเลยนะคุณผู้ชมหลายปัจจัยมากๆนะคะแต่โดยส่วนใหญ่ผู้ก่อเหตุมักจะมีแนวโน้มเป็นเพศชายอย่างที่บอกเรื่องนี้จะสรุปได้ค่อนข้างยากเพราะมันมีหลายแขนงของการ
อืม อืม
femicide ที่เขาบอกว่าเป็นเพศชายเราไปอ่านมาเขาก็ยังบอกเลยมันมายังก็มีบางคนที่เป็นกลุ่มผู้ชายที่แบบว่าอยากมีแฟนแต่มีแฟนไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงไม่มาเป็นแฟนด้วยหรืออะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีความไม่ชอบกับเพศหญิง
อืม
อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะฮะเราแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าไอ้ตัว
อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เรานิยามให้ฟังนะ
femicide เนี่ยมันตีความกันได้ว่าอย่างไรบ้างนะฮะ
มันหลากหลายมากเลยนะคะใช่
part หนึ่งนะ part หนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่บอ
part หนึ่ง
อะไรอย่างนี้ถูกต้อง
กว่าทั้งหมดนะครับนะฮะ
แล้วก็ยังมีรายงานสถิติว่าจากเหตุกราดยิงทั่วโลกอย่างน้อย 22 ครั้งในช่วง 8 ปีที่ผ่านมามากกว่า 1 ใน 3 ผู้ก่อเหตุมีประวัติความรุนแรงในครอบครัวจึงมุ่งเป้าไปที่เพศหญิงโดยมีผู้ก่อเหตุอย่างน้อย 2 รายเป็นกลุ่มอินเซลที่มีรากฐานความคิดที่เกลียดชังผู้หญิงแต่อย่างที่บอกเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีข้อสรุปใดๆอย่างเป็นทางการกับเจ้าหน้าที่นะคะมันเป็นสิ่งที่แค่คนเขาสงสัยเพราะว่าเนื่องจาก เหยื่อที่เกิดขึ้นจากการกราดยิงเนี่ยมันเป็นผู้หญิง6ใน7คน
รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มันเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ
นะคะ
ผม